มีการใช้กระเป๋าหลายใบที่รู้สึกว่าน่าจะเอามาพูดถึงสักหน่อยนะ เพราะว่าแต่ละใบเนี่ยก็คือสวยมากนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันไปยันหลักแสนเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกหมดเลยนะคะว่าใบไหนมีประวัติอะไรยังไงราคาเท่าไหร่กันบ้างค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ แน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปส่องคุณแต้วณฐพรนะคะว่าใช้กระเป๋าของแบรนด์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละใบเนี่ยเป็นยังไง ราคาออกช็อปเท่าไหร่นะคะ ไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าที่ใบแรกค่ะ ใบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนรู้จักนะคะ แล้วก็เป็นอีกแบรนด์ในดวงใจด้วย เพราะว่ากระเป๋าของแบรนด์นี้เนี่ยทนทานมากๆค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ MCM นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น MCM Classic Tote นะคะ เป็นไซส์ small นะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์ MCM เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คุณแต้วใช้งานเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็น brand ambassador ของ MCM เลยทีเดียว หากสังเกตนะคะใน IG ก็จะเห็นได้ว่ากระเป๋าที่เห็นบ่อยๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าจากแบรนด์ MCM นี่แหละทุกคน แล้วก็ใบนี้ค่ะขนาดกำลังดีเลยนะอยู่ที่ 29 คูณ 26.5 คูณ 9.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวของสาย strap นะคะจะยาวอยู่ที่ 70 เซนติเมตรไปถึง 120 เซนติเมตรเลยค่ะ ซึ่งมันก็สามารถปรับได้นะทุกคน ใครที่แบบว่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับให้มันสั้นให้เข้ากับสรีระร่างกายของเราได้เลย ที่สำคัญก็คือสามารถถอดสายได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เป็นกระเป๋า tote นะคะ เอามาถือสวยๆนะ ไม่อยากจะให้มันแบบว่าสะพายเป็น cross body อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถอดสายออกได้เลย ตัวเปิดปิดกระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบซิปเปิดปิดได้ง่ายเลยนะ ภายในกระเป๋าค่ะก็จะมีช่องที่เป็น zip pocket อยู่ด้วยนะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องนะคะที่เป็นแบบ Open Pocket อยู่ภายในด้วยนะทำให้สามารถใส่ของได้หลากหลายเลย มีทั้งช่องแบบมีซิปแล้วก็ไม่มีซิปด้วย การใช้งานของกระเป๋าใบนี้นะคะ จะใช้เป็นแบบ Top Handle ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใส่สาย strap ลงไปแล้วเนี่ย อาจจะนำมาสะพายเป็น shoulder bag ก็ยังทำได้เลยค่ะ แล้วก็สีของกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีคอนยักค่ะทุกคน แน่นอนว่าใบนี้ค่ะ made in Italy นะคะ ราคาอยู่ที่ 22,700 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับโมสนะราคาประมาณนี้นะคะแล้วได้กระเป๋า tote ใบใหญ่ด้วยเนี่ยใส่ของเนี่ยเดินทางได้ใช้ในชีวิตประจำได้ราคาแค่นี้นะคะถือว่าคุ้มมากๆเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าของ MCM เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะหลายคนก็มาการันตีให้นะในคลิปที่พูดถึง MCM ก่อนหน้านี้นะใครที่กำลังแบบว่าลังเลยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูคลิปนั้นได้เลยค่ะไปเราไปดูกันที่ใบที่ 2 ต่อเลยค่ะสำหรับใบที่2นะคะใบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังเล็งอยากจะได้เป็นเจ้าของอยู่เลยนะคะนั่นก็คือ Dior Bobby Bag นั่นเองค่ะ ซึ่งใบนี้ค่ะเขาก็จะมีหลายไซส์มากเลยนะ มีทั้งแบบว่าไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีแบบความหลากหลายทางสายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามขนาดด้วย ใบนี้ที่คุณแต้วใช้งานนะคะ จะเป็นไซส์ small ค่ะ ต้องบอกว่ากระเป๋ารุ่น Bobby Bag นะคะเขามีหลายวัสดุด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุของ Dior Oblique Jacquard นะคะ หรือว่าจะเป็นใบนี้เลยที่คุณแต้วใช้อยู่นะคะ จะเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนังลูกวัวนะคะสำหรับตัวเปิดปิดเนี่ยจะเป็นฝาเปิดปิดนะคะ แล้วก็จะมีตัวแม่เหล็กเนี่ยที่ตกแต่งด้วย CD buckle ด้านหน้า เวลาเปิดปิดนะคะก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายเลย หลายคนอาจจะคิดว่าถ้ามันเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันจะแบบว่าอันตรายหรือเปล่า เวลาเดินทางเปิดปิดง่ายไหมต้องบอกเลยว่าใบนี้เนี่ยแม่เหล็กแน่นเวอร์ค่ะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะ และด้านหลังของกระเป๋านะคะก็ยังมีการสลักนะคะคำว่า Transpmontagne นะคะซึ่งเป็น signature ของแบรนด์ด้วย Transpmontagne นะคะก็คือที่อยู่ของช็อป Dior นะคะในฝรั่งเศสนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานของ Dior เลยก็ว่าได้ค่ะ และใบนี้ค่ะด้านหลังก็จะมีช่องกระเป๋านะคะเป็นแบบว่า flat pocket อยู่ด้านหลังด้วย แค่นั้นยังไม่พอค่ะด้านในก็ยังมี flat pocket เล็กๆ อีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สายสะพายหนังสามารถเลื่อนปรับได้นะคะแล้วก็ยังสามารถถอดออกได้ด้วย เพราะว่ากระเป๋ารุ่นใหม่ๆของ Dior เนี่ยนะคะเขาจะทำลูกเล่นให้มันแบบว่าอยู่ตรงที่สายนี่แหละค่ะ แต่ละใบจะสามารถถอดสายได้ แล้วก็เอาสายของอันนี้มาใส่สีนู่นมาใส่เอารุ่นนี้มาใส่อะไรแบบนี้นะคะทำให้เพิ่มลูกเล่นได้ จริงๆแล้วเนี่ยแค่เปลี่ยนสายเท่านั้นค่ะทุกคนมหัศจรรย์มากเหมือนได้กระเป๋าใบใหม่เลยเพราะว่าสไตล์ของกระเป๋าเนี่ยเปลี่ยนไปเลยค่ะ วิธีการใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ ก็อาจจะถือด้วยมือนะคะ หรือว่าจะเอามาพาดไหล่หรือว่าสะพายข้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขนาดของใบนี้อยู่ที่18คูณ14คูณ5เซนติเมตรค่ะ แน่นอนว่าใบนี้ค่ะ Made in Italy อีกเช่นเคยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,250 ดอลลาร์ค่ะ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อบ๊อบบี้แล้วก็ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะทำไมกระเป๋าใบนี้มันชื่อบ๊อบบี้ บ๊อบบี้เนี่ยเป็นสุนัขของคุณคริสเตียน Dior นะคะ ซึ่งสุนัขตัวนี้เนี่ยก็มีการรู้จักนะคะคุ้นเคยกันในหมู่ดีไซเนอร์ไม่ว่าจะเป็น ซาโลฮองนะคะ หรือว่าจะเป็นดีไซเนอร์อีกหลาย ๆ ท่านเลย ก็มีความคุ้นเคยคุ้นชินกับสุนัขเจ้าบ๊อบบี้ตัวนี้ของคุณคริสเตียน Dior เป็นอย่างมากเลยค่ะ เราไปต่อกันที่กระเป๋าใบต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับกระเป๋าใบต่อไปนี้นะคะมาจากแบรนด์ไทยกันบ้าง หลาย ๆ คนคงจะเดาได้แล้วเนาะว่าเป็นแบรนด์อะไร เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มาแรงมากนะคะ ออกรุ่นไหนมาก็คือหมดแล้วราคาก็คือดีค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ Aristotle นั่นเองค่ะไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณแต้วเนี่ยใช้รุ่นอะไรกันค่ะสำหรับใบนี้นะคะมาจากแบรนด์ Aristotle นะคะซึ่งเป็นรุ่นไนลอนเบนโตนะคะใบนี้ค่ะวัสดุเนี่ยก็จะเป็นไนลอนเลยนะคะทุกคนและตัวกระเป๋าเนี่ยก็ยังสามารถจุของได้เยอะด้วยนะก้นกระเป๋าเนี่ยกว้างอยู่ที่ 21.5 เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะสำหรับใบนี้นะคะเขาจะมีแถมกระเป๋า coin purse มาให้ด้วยเป็นใบเล็กๆนะคะขนาดประมาณ8เซนติเมตรค่ะทุกคน ใบนี้ที่คุณแต้วถืออยู่นะคะเป็นสี purple นะคะสีม่วงสวยสดใสเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนๆของการใช้กระเป๋าหลากสีเนี่ยต้องบอกว่า Aristotle เนี่ยจะต้องเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถูกใจคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยทำออกมาถึง 12 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสีชมพู สีน้ำตาล สีฟ้า สีเหลือง สีแดงนะคะ อยากได้สีอะไรโทนไหนเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกคนทุกกลุ่มทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ และราคาของกระเป๋าใบนี้นะคะอยู่ที่ 3,850 บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าราคาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวัสดุแล้วก็การออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ อารมณ์เหมือนคุณได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าในราคาที่เอื้อมถึงได้ ใครที่อยากจะสนับสนุนแบรนด์ไทยนะคะ ก็ให้เริ่มต้นจากแบรนด์นี้ก่อนก็ได้ค่ะ ใบนี้ค่ะเพิ่งวางขายไปเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ไหนใครซื้อกันทันบ้างคะโมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ใครที่สอยมาได้เป็นเจ้าของมาได้ก็มาแบ่งปันคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับกระเป๋าใบต่อไปนะคะ ก็ยังคงเป็นแบรนด์ที่หลายๆคนรู้จักกันดีค่ะ นั่นก็คือ Prada นั่นเอง ใบนี้ที่คุณแต้วเลือกใช้นะคะ ก็คือรุ่น Prada Clio Brush Leather Shoulder Bag ค่ะสำหรับใบนี้ค่ะหนังจะเป็นหนังแบบขัดเงานะคะ แล้วก็ตัวที่จับเนี่ยก็จะเป็นหนังเช่นเดียวกันค่ะซึ่งตัวฮาร์ดแวร์ของ Prada ใบนี้นะคะ จะทำมาจากโลหะค่ะทุกคน และจุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตัวโลโก้สามเหลี่ยมสีเงินนะคะ ที่เขียนคำว่า Prada ลงไปค่ะ ตัวนี้เนี่ยฝาเปิดปิดของกระเป๋าค่ะจะเป็นแบบแม่เหล็กค่ะทุกคน ด้านในก็จะมีกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ เป็น patch pocket อยู่ด้วยนะสำหรับไซส์ของกระเป๋าใบนี้นะคะ อยู่ที่ 22 คูณ 6 คูณ 27 เซนติเมตรค่ะ ใบที่คุณแต้วใช้งานอยู่นี้นะคะ เป็นสีดำสวยงามเลยทีเดียวค่ะ แต่เขาก็มีสีอื่นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะแบบว่าดูเป็นสาวนุ่มนวลหน่อยก็สามารถใช้เป็นสีขาวได้เลยนะ ราคาของกระเป๋าใบนี้นะคะอยู่ที่ 2,050 ดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ Prada เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ดีไซน์กระเป๋าดีนะคะ คุณภาพโอเค แล้วก็ราคาไม่สูงด้วย ใครที่เพิ่งจะเริ่มเล่นแบรนด์เนมใหม่ๆนะคะ อยากจะหาแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งมาใช้งานแล้วแบบใช้ได้บ่อยๆเนี่ย Prada ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่โมสแนะนำเลยค่ะ และใบสุดท้ายของวันนี้นะคะ แน่นอนว่าจะพลาดแบรนด์นี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแบรนด์ Louis Vuitton นั่นเองนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าคุณแต้วใช้กระเป๋าใบไหนรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่ค่ะ กระเป๋าใบนี้ค่ะที่คุณแต้วถืออยู่นะคะก็คือ LV on the go นะคะ Size GM ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Crafty นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเปิดตัวในคอลเลกชันของ LV Crafty Capsule Collection สำหรับ Fall 2020 ที่ผ่านมานี้ค่ะทุกคน ไซส์กระเป๋านะคะจะอยู่ที่ 41 คูณ 34 คูณ 19 เซนติเมตรนะคะ และสีของกระเป๋าใบนี้เนี่ยโดดเด่นด้วยสีคาราเมลนะคะ แล้วก็สีครีมที่ทำออกมานะคะพร้อมกับตัว Monogram Giant Coach Canvas นั่นเองค่ะทุกคน ตัวรอบๆกระเป๋านะคะจะ trim ด้วยหนัง cowhide ค่ะทุกคน ด้านในจะบุด้วยวัสดุแบบผ้าค่ะทุกคน และตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นสีทองเลยนะคะ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ ใครที่บอกว่าจะใส่ของได้เยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดมีของชิ้นเล็กๆ จะใส่ยังไงไม่ต้องกังวลค่ะ เขามี flat zip pocket ด้านในให้นะคะ ใครที่อยากจะเก็บสลิปเก็บอะไรเนี่ยก็สามารถเก็บได้เลยค่ะทุกคน และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ตัวกระเป๋าด้านในค่ะยังมี double pocket ให้อีก 2 ช่องด้วยนะ เรียกได้ว่าใส่ของแบบจุใจกันไปเลยค่ะ ตัวจับของกระเป๋าใบนี้นะคะ จะเป็นแบบ double handle ค่ะทุกคน และกระเป๋าใบนี้นะคะ ถูกผลิตมาจาก 4 ที่ด้วยกันค่ะ 1 เลยก็คือสเปนนะคะ แล้วก็อิตาลี ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อเมริกาค่ะ แต่ละใบเนี่ยก็จะถูกผลิตมาแตกต่างพื้นที่กัน ใครที่เป็นเจ้าของครอบครองอยู่แล้วก็ไปเปิดกระเป๋าดูก็ได้นะว่าใบของคุณเนี่ยผลิตจากที่ไหนค่ะ และราคาของกระเป๋าใบนี้นะคะช็อปไทยอยู่ที่ 93,000 บาทค่ะทุกคน เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบที่แนะนำให้คนที่เป็นแบบว่าสาว business woman เนี่ยต้องมีเลยนะสำหรับกระเป๋า tote จริงๆก็มีหลายแบรนด์นะที่น่าสนใจ Dior Tote เนี่ยก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Louis Vuitton เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าสะพายหรือว่าถือออกมาแล้วมันดูดีดูภูมิฐานค่ะทุกคน ใครที่อยากจะได้กระเป๋าที่มันดูพิเศษหน่อยก็เลือกตัวคอลเลกชันที่มันออกมาเป็นแคปซูลคอลเลกชันนะคะ อย่างเช่นใบที่คุณแต้วถืออยู่นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ถ้าถือแล้วเนี่ยโดดเด่นแล้วคนต้องทักต้องถามแน่นอนเลยค่ะ ชอบกันไหมคะสำหรับคอนเทนต์แบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณชอบแล้วก็กดไลค์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้โมสไปส่องใครอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคอมเมนต์ไหนที่มีคนไปกดไลค์หรือว่ามีคนไปคอมเมนต์ต่อบวก1บวก1เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวโมสจะลัดคิวทำมาให้เลยค่ะทุกคน และถ้าท่านใดไม่อยากพลาดนะคะว่าคลิปหน้าเนี่ยโมสจะพาไปส่องกระเป๋าของใครอีกเซเลบไทยหรือว่าเซเลบเมืองนอกนะคะก็สามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยค่ะทุกคน รับรองว่าโมสอัปเดตข้อมูลใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปส่องกระเป๋านะคะหรือว่าจะเป็นเทคนิคการช้อปปิ้งช็อปยังไงให้ได้ของแถมช็อปยังไงให้ได้ส่วนลดในช่อง Catzilla Most นี้ค่ะมีบอกครบถ้วนเลย ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย adios.